สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับบักอ้วนพาแซ่บครับ มื้อนี้ย่างกุ้ง มื้อนี้ย่างกุ้งครับ ผักแกล้มมีผักชีครับ ผักชีกับสลัด สลัดยักษ์ แล้วก็หอมเปรย์ หอมเปรย์ครับ เอามาแซ่บนำกันครับพี่น้องครับ เอากุ้งก่อน มื้อนี้มีปลาหมึกย่างนำ เฮากินแบบบ่ต้องแกะเปลือกก็ได้ครับ ที่จริง มันจะได้คาคอ อ่ะ แจ่วตำเองครับ นี่เด้อครับ ใช้ได้ครับ อ่ะ ปลาหมึกหมดแล้วเนี่ย
โชว์ปลาหมึกหน่อยดิ
อ่ะ ปลาหมึกอันนี้หั่นแล้วครับ หั่นเรียบร้อย แจ่วหลายๆ หน่อย ใส่ผักหลายครับ แหม อ่อยไม่แรงย่ำอีกเนาะ บอกไปเลย ไม่จริงครับ อ่ะ ฝากติดตามนำครับ รับรีวิวโฆษณาด้วยครับ ฝากติดตามกดซับสไครบ์นำ พบกับอ้วนพาแซ่บ EP หน้าครับ สวัสดีครับ